ไม่ไหวแล้วจะเอา PPV ก็เริ่มต้นกันตั้ง1.2 ล้านแบบนี้ถ้าผมมีล้านนิด ๆ จะไปหาคันไหนได้บ้างเนี่ย นี่คือ GWM Tank 300 Diesel Ultra ตัวขับ 2 character สูง แถมรถก็สูงด้วยครับ ตัวนี้เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,49,000 บาท รถคันนี้มีเรื่องแปลก จะเรียก PPV ก็ไม่ใช่ ถึงแม้ว่าจะเป็น Body on Frame เนี่ย แต่เขาไม่ได้ดัดแปลงมาจากเวอร์ชันกระบะครับ เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาบนแพลตฟอร์มของตัวมันเอง Body Style แบบ Off-road SUV ดุดัน แต่กลับขับขี่สบายแบบรถเก๋ง เรื่องนี้เนี่ย ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อครับ Tank 300 มาเยือน Carnest เป็นรอบที่ 3 นะครับ แต่ดันผมเพิ่งได้ขับ ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่า รถคันนี้ขับใช้ชีวิตประจำวันแทบไม่เจอปัญหาเลยนะครับพวงมาลัยเบา แต่มีความแม่นยำที่ดี เบาะหนังไม่หย่อนย้วยปวดหลัง เครื่องดีเซล 2.4 เทอร์โบที่จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดเนี่ย ก็เร่งติดเท้าดีครับ แต่แอบมีจูนให้พุ่งตอนกดคันเร่งแรกๆ โดยปกติแล้วรถสวยๆ character สูงแบบนี้จะไม่ได้มาคู่กับคำว่าขับดี แต่คันนี้ผมลองใช้แล้วใช้ในชีวิตประจำวันไม่มีปัญหาเลยครับ แถมคนเมืองแบบผมก็ไม่ได้ใช้ระบบขับ 4 ตัวขับ 2 หลังในตัว Ultra เนี่ย ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ